สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ ตัวอย่างคอร์สการจัดการข้อมูลง่ายๆด้วย MIS Power BI by jrc underscore จุดนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคอร์สคร่าวๆที่เราจะมีการจัดการเรียนการสอนกันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีความสนใจอยากจะ เขาเรียกว่าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดข้อมูลหรือว่าเกี่ยวกับระบบ MIS ก็สามารถติดต่อเรื่องคอร์สการเรียนได้นะคะสำหรับในส่วนแรกก่อนที่เราจะไปเริ่มคอร์ส เอ่อเขาเรียกว่าคอร์สคร่าวๆกันเนาะ เราก็จะมาดูในส่วนของ ไลน์ Official ของทางเราก่อนนะคะ สามารถติดต่อซื้อคอร์สหรือว่าติดต่อสอบถามเอ่อสอบถามปรึกษาปัญหาต่างๆได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ ก็คือ ไลน์ แอท เจ็ดหนึ่งห้า เอฟ พี เอ็กซ์ เอ็ม ที นะคะ เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ ตัวชื่อบัญชี ไลน์ Official ของเราเนี่ยก็จะเป็น MIS Course by jrc underscore จุดนะคะ อืม แล้วก็ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของ Line My Shop ของเรานะคะ Line My Shop ของเราเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้คร่าวๆนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เสมอเลยค่ะ แล้วก็คอร์สของเราในตอนนี้จะมีเพียงแค่คอร์สเดียวนะคะ ก็จะเป็นคอร์ส MIS ง่ายๆ ภายในเวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่าเราอยู่ในช่วงเพิ่งเปิดนะคะ ก็เลยลดราคาเหลือเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ คอร์สนี้เพียงแค่ หนึ่งร้อย คอร์สเท่านั้นนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาค่ะ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อืม โอเค ก็จะได้อธิบายในส่วนของ Line My Shop แล้วก็ Line Official ไปแล้วนะ ต่อไปเราก็จะเป็นการสาธิตการใช้ Power บี ไอ แบบสั้นๆกันนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนจอไปที่ตัว Power บี ไอ โอเคค่ะ เราก็มาอยู่ที่หน้าโปรแกรม Power บี ไอ แล้วนะคะ ตัวข้อมูลที่จะยกมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการเช็คชื่อเข้าชั้นเรียนของนักศึกษา ไอ บี Sec สองค่ะ โดยข้อมูลตัวนี้เราจะมาในรูปแบบของไฟล์ Excel แต่ว่าจะเป็น Excel ที่ไม่ใช่ Excel ปกตินะคะ <laughs> โอเคค่ะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าเรามองจากข้างนอกเราก็จะเห็นว่าจะมีตัวไฟล์เป็น Meet Attendance ของ ไอ บี Sec สอง ที่เป็นไฟล์ Excel อยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่มีไฟล์ขึ้น เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่ Excel ปกติค่ะ มันเป็น Excel ที่มีนามสกุลที่แตกต่างกันไป แตกต่างจาก Excel ปกติอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาที่ตัว Get Data ตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็เลือกในส่วนของ Text ซี เอส วี ค่ะ อ่า มันก็จะขึ้นมาแหละสำหรับในวันนี้ก็จะทำตัวอย่างสัก สี่ถึงห้า อาทิตย์ละกันนะคะ เวลาเราพอร์ต เอ่อ เรา import ไฟล์เข้ามาเนี่ย เราจะ import ได้แค่ครั้งละหนึ่งไฟล์นะคะ โอเคค่ะ โอเค ดึงไฟล์แรกมาเลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องสนใจอะไรค่ะ มันก็จะเป็นปกติแบบนี้ก็กดโหลดเข้าตัวโปรแกรมมาเลย รอสักครู่นะคะ อ่า โอเค มันก็จะ อ๋อ ลืมลืมอธิบายในส่วนนี้ไปนะคะ ในส่วนของด้านบนสุดเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ เออส่วนของ report นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ Data นะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโมเดลนั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ Data ก่อน โอเคนะคะ ข้อมูลของสัปดาห์แรกเราเอามาลงในนี้แล้ว เดี๋ยวมาใส่ข้อมูลของสัปดาห์ต่อๆไปกันเลยค่ะ กลับมาที่ตรงที่เดิมนะคะ แล้วก็ text ซี เอส วี แล้วก็เลือกไฟล์ได้เลยค่ะ อาจจะสับสนหน่อยนะคะ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แรกๆอาจจะรู้สึกว่ายากนิดนึง แต่ว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดค่ะทุกคน โอเค ไฟล์ที่สองได้มาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นไฟล์ที่สาม สักครู่นะคะ ค่อยๆทำไปด้วยกันนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปไฟล์ที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปเป็นไฟล์ที่ห้านะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ เราก็จะได้ อ่า ข้อมูลการเช็คชื่อเข้าชั้นเรียนของนักศึกษาแล้วนะคะ อ่า ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ โอเค เพื่อให้ข้อมูลของเราเนี่ยสามารถ อ่า ดูได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะมา เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อที่คอลัมน์ด้านบนตรงนี้ได้นะคะ ช่องแรกตรงคอลัมน์หนึ่งเนี่ย มันจะเป็นชื่อ เพราะฉะนั้นเราก็จะขอตั้งว่า name ละกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอลัมน์ที่สองก็จะเป็น score คอลัมน์ที่สามนะคะ จะเป็นเวลาเข้าเรียนก็จะเขียนว่า class in อันนี้เป็นอาทิตย์แรกนะคะ ก็จะเขียนว่า week หนึ่งค่ะ ส่วน สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้นะคะ <laughs> เราก็จะไปดูที่คอลัมน์สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาออกนะคะ ก็จะเป็น class out week หนึ่ง โอเคค่ะ สำหรับสัปดาห์แรกก็ประมาณนี้ ไม่ยากใช่ไหมคะ ทุกคน โอเค อันนี้ก็สัปดาห์แรกเสร็จแล้วก็ไปที่สัปดาห์ที่สองกันเลยค่ะ โอเค ก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆให้ครบทุกสัปดาห์ที่เรา import ไฟล์เข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น score แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น class in week สอง Class out week สอง โอเคค่ะ week สองก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็น week ที่ สาม ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น class in week สาม คอลัมน์สุดท้ายเป็น class out week สาม ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ score class in week สี่ class out week สี่ และสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น name เหมือนเดิม score แล้วก็ class in week ห้า ค่ะ แล้วก็ class out week ห้า โอเคค่ะ เราก็จัดการตั้งชื่อคอลัมน์ไว้เรียบร้อยทุกสัปดาห์แล้วก็จะดูง่ายขึ้นมานิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของช่องตรงนี้เนี่ย ก็รู้สึกว่ามันจะรกหูรกตาไปสักนิดนึงนะคะ จริงๆ ถ้าใครพอมีพื้นฐาน Excel มาก็พอจะเริ่มแบบว่า เออ เริ่มจับทางได้แล้วใช่ไหมคะว่า เออ มันคล้ายๆกัน แต่ว่าตัว Power บี ไอ นะคะ จะแตกต่างจาก Excel ตรงที่ไม่สามารถที่จะคลิกขวาลบ หรือว่า เออเขาเรียกว่าคลิกขวาเพื่อลบช่องหรืออะไรเงี้ย ได้ในทันทีนะคะ เราก็จะต้องมากดในส่วนของโมเดลตรงนี้ อ่า หน้าตามันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ มันก็จะเป็นตัวข้อมูลที่เราได้ทำลงมาไว้ก็จะมาเป็นแบบนี้ โอเคค่ะ อ่า มันยังมีช่องตรงนี้นะคะ วิธีการลบช่องด้านบนแบบนี้ก็จะกดในส่วนของโมเดลแล้วก็เลือกที่ transform data ค่ะ โอเค หน้าต่างก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาเลือกตรงที่ remove column ค่ะ เอ้ย ขออภัยค่ะ remove row ค่ะ แล้วก็เลือกที่ remove top row นะคะ อ่า เราต้องการจะลบกี่ช่องก็นับได้เลยค่ะ อย่างทางของเราเราก็จะลบไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด หก ช่องค่ะ ก็กรอกเลขหกลงไปได้เลย โอเคค่ะ ก็จะหายไปแล้ว สะดวกรวดเร็วมากเลยนะคะ ทำแบบนี้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ <laughs> แล้วก็เลือก remove row remove top row นะคะ แล้วก็ใส่เลขหก ไม่ยากค่ะ นิดเดียว นิดเดียว แล้วก็ remove ให้หมดเลย เราก็จะได้ข้อมูลที่หน้าตาสวยงามนะคะ หลังจากที่เราทำการลบทั้งหมดแรกขออภัยค่ะ ลบในส่วนของ top row แล้วเนี่ย ก็จะสามารถมาดูตรงส่วนนี้ได้นะคะ ก็คือเราจะสามารถเลือกประเภทของข้อมูลได้ อาจจะเป็น decimal number หรือว่าเป็น whole number ปกติ หรืออาจจะทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นวันที่เวลาต่างๆ อะไรอย่างนี้ก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะอย่างอย่างอย่างในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่เป็นตัวอักษรแล้วก็เลือกเป็น text นะคะ แต่ว่ามันเลือกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ก็เมื่อเราทำการจัดการทุกอย่างที่เราอยากจะแก้ไขเสร็จแล้วก็กดที่ close apply ได้เลยค่ะ close and apply แล้วก็ให้เวลาตัวโปรแกรมมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ข้อมูลของเราก็ไม่มีที่ว่างๆข้างบนแล้วนะคะ นี่ โอเค แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบการเข้าออกชั้นเรียนในแต่ละอาทิตย์เนี่ย เพื่อให้มันดูง่ายกว่าตอนนี้ มันก็มีวิธีในการที่จะสร้างขึ้นมาอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเขาเรียกอะไร มันจะเป็นขั้นตอนต่อไปเนาะ คือดูจากตอนนี้มันก็จะดูแบบว่าแอบยังดูยากนิดนึงว่าใครเข้ามา เอออาทิตย์ไหนใครเข้าคลาสครบบ้าง ใครออกไม่ตรงเวลาใครทะเลทลายอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็อาจจะยังดูเปรียบเทียบกันเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนนั้นเราก็มากลับมาที่โมเดลก่อนนะคะ เราก็จะมาเชื่อมก่อน ก็คือเราก็จะมาเชื่อม name ตรงนี้นะคะ เอาน้องไปจับคู่กัน อ่า เรียบร้อย พอเราจับคู่กันเสร็จปุ๊บ สักครู่นะคะ ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็เราเปลี่ยนจากตรง cardinality ตรงส่วนนี้นะคะ ให้เป็น many to many ค่ะ แล้วก็โอเคได้เลยค่ะ โอเค เราก็จะไปที่ส่วนของ report กันนะคะ เราก็จะมาทำให้มันดูแล้วก็สามารถเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เราจะขอเลือก name ของอาทิตย์แรกมานะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่อาทิตย์แรกคือทุกคนก็จะมาครบก็จะมีชื่อทุกคนครบนั่นเอง ปึ๊บ โอเค ชื่อของทุกคนใน ไอ บี Sec สอง มาแล้ว โอเคค่ะ ก็จะมาอยู่นะอ๋อตรงนั้น ถ้าในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่ใช้เราก็สามารถพับเก็บไปก่อนได้นะคะ จะได้ไม่รกจอ อันนี้พอเราได้ name มาแล้ว เราก็ในส่วนนี้เราสามารถที่จะตกแต่งหรือว่าจัดวางได้ตามใจชอบเลยนะคะ เราก็จะขอเอาในส่วนของชื่อเอาไว้ทางซ้ายเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เราจะใส่เป็น class in ของแต่ละ week นะคะ class in week หนึ่ง week สอง โอเค แล้วก็อ๋อเดี๋ยวนะคะ เราสามารถติ๊กออกได้นะคะ ถ้าแบบอันไหนเราไม่อยากได้ อืม ก็จะใส่ class in ของทุก week เข้าไป จะได้เปรียบ เออเดี๋ยวนะคะ <laughs> มีข้อผิดพลาดค่ะ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ อ๋อ อันนี้เราลืมเชื่อมนะคะ เราสามารถมาเชื่อมได้นะคะทุกคน เพื่อให้ข้อมูลมันไปในไปด้วยกันนะคะ ก็เอา name ของแต่ละที่มาเชื่อมกันได้เลย ก็จะกลายเป็นแบบนี้ละค่ะ โอเคค่ะ กลับไป โอเค class in week สอง ก็จะมา class in week สาม โอเค ไปด้วยกันนะคะ ก็จะใส่ class in week สี่ เข้าไป อ่ะ อันนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วมีคนขาดเรียนนะคะ <laughs> เราก็จะใส่เป็น class in week ห้า ค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะทำเป็น class out นะคะ มาดูกันว่ามีใครแอบออกก่อนหรือเปล่า <laughs> class out ก็ใส่ week หนึ่ง week สอง แล้วก็ week สาม week สี่ week ห้า ค่ะ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ อืม <laughs> น้องตารางไม่เท่ากันนะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะสามารถเช็คได้ อาทิเช่น อ่ะ เรากดชื่อของ Sutasinee ปึ๊บ อ่ะ ก็จะขึ้นว่า อ่ะ เข้าเรียนครบ เข้าเท่าทันไม่สาย แล้วก็ออกตรงเวลานะคะ ไม่ได้ออกก่อน หรืออาจจะกดของอภิชัยนะคะ โอเค ก็ทุกคนก็เข้าออกกันตรงเวลาดีค่ะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็จะไปในส่วนของ score ก็สามารถเอา score มาใส่ได้เช่นกันนะคะ สกอร์ในแต่ละ week score week หนึ่ง week สอง สาม สี่ ห้า ในเรื่องของการจัดวางหรือจัดเรียงนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ ไม่ได้แบบ fix นะ เอาที่แบบว่าเราสามารถดูแล้วก็ทำความเข้าใจได้ ของเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะคะ อาจจะใส่สีเขียนข้อความ เขียนข้อความก็ใส่ text box ได้ค่ะ อาจจะเป็น ไอ บี sec สอง อ่า meet attendance ก็ได้ค่ะ สามารถเขียนได้หมดเลยตามความชื่นชอบเรานะคะ โอเค ตรงส่วนนี้ก็จะ <laughs> แล้วแต่ความชอบแล้วก็ความครีเอทีฟของแต่ละคนแล้วนั่นเอง ใครชอบแบบไหนก็ตกแต่งได้เลยค่ะ เราอาจจะเอารูปสินค้าเรามาใส่ก็ได้นะคะ ทำได้หมดเลย แต่ว่าตอนนี้น้องไม่ขึ้นค่ะ โปรแกรมเออไปแล้วค่ะ <laughs> เออ ไม่เป็นไรนะคะ ใส่สีก็ได้นะคะทุกคน แล้วแต่ความชื่นชอบค่ะ แต่ตอนนี้สีไม่ขึ้นค่ะ โปรแกรมค่ะ น่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ อ๋อค่ะ เรากดผิดอันเองค่ะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ความตามใจชอบเลย ต้องขออภัยคนสอนด้วยจริงๆนะคะ โอเค ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ จะให้เป็นสีอะไรก็ปรับปรับกันได้ หรือชอบความเป็นสีขาวความเป็นมินิมอลก็ไม่ต้องปรับค่ะ นะคะ ก็สามารถ add image ตรงนี้ได้นะ อยากจะขายทุเรียนก็ได้ค่ะ ล้อเล่นนะคะ โอเค จัดเรียงให้สวยงามนะคะ เมาส์ไม่ค่อยดีค่ะ ขอโทษนะคะ <laughs> เลื่อนไม่ไป ขอขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เมาส์ไม่ค่อยดี จริงๆก็มีฟังก์ชันอื่นๆที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นกราฟหรือว่า กราฟนี่ก็มีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกราฟเส้นหรือว่าเป็นกราฟแท่งหรือเป็นกราฟวงกลมหรือเป็นโดนัทอะไรอย่างนี้ก็มีมากมายให้ลองเล่นเลยค่ะ แต่วันในวันนี้เราก็อาจจะยังไม่ได้ทำขนาดนั้นนะคะ โอเค เราก็สามารถดาวอัปโหลดรูปภาพเรามาใส่ได้นะคะ อาทิเช่น ภาพที่เรามีแล้วก็เอามาแปะได้ ย่อขยายตามชอบเลยค่ะ ไม่ให้ข้อมูลของเรามันดูเหงาเกินไปนะคะ ตามใจชอบเลย โอ้ยแต่อันนี้น่าจะใหญ่ไปค่ะ โอเค เพื่อหลังเรามันจีจาดไปนะคะ ก็สามารถมาเปลี่ยนสีได้นะคะ โอเค ก็จะดูสบายตาขึ้นมานิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะ <coughs> ก็โดยรวมก็ การใช้ตัว Power บี ไอ แบบพื้นฐานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อืม ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็สามารถ ทักตัวไลน์แอดมาได้นะคะ ก็จะเป็น ไอ ดี แอท เจ็ดหนึ่งห้า เอฟ พี เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็ม ที นะคะ สามารถ เอ่อ อาจจะถ้ายังไม่ซื้อคอร์สก็สามารถทักมาปรึกษาเรื่องการใช้ตัวโปรแกรมได้เสมอเลยนะคะ อืม สำหรับวันนี้ก็ การสาธิตการใช้ตัว Power บี ไอ เบื้องต้นก็ ประมาณนี้นะคะ อืม งั้นก็ ขอจบ อ่า เขาเรียกว่า <laughs> ขอจบคอร์สตัวอย่างไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะที่มารับชม นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ